โอ้ย ละน้อง แล้วจากพงศาวดารเข้า อีสานเฮาหูทุกบอน วัดมหาธาตุยโสธร มีตำนานนอแต่เขา ฟุ้งคนเท่า เรา ต่อกันฟุ้งคนเท่า เราต่อกันหันไม้ ไม้ โอ้ยนอโอ้ยละนา ละนา แล้วมาบัดนี้พุทธศักราชใหญ่หลายปีผ่านนานโข โดนกระโดนพาโลพอตำพันนอปีได้ ทวนขึ้นไปแต่ข้าวจี้ตามคำพี่โบราณเก่า มีตำนานขานเรา สืบกันมานอแต่พุ่นมันหลายรุ่นยุคสมัย วัดมหาธาตุยโสธร มีตำนานเล่าไว้คนรุ่นไม่ได้ลืมลง บ่สืบสานจันรง อ่านเบิ่งนางนอซื้อกอม ใบลานความคำพี่เข้าเป็นสำเนาแต่ข้าวก่อน วัดมหาธาตุยโสธรเป็นขวัญเมืองคู่บ้านมานานลำเก่ากา ร ตั้งแต่ก่อน เพิ่นว่าเท่าไฟหนา อพยพน้อยยายบ้านมาจากฟังจำปาสักพาไปพ้นไหลทะลักคำฟังโคงมาทางพี่ พากันนี้มาตั้งผังเมืองเหลืองอารามสร้างวัดวาอารามขนาน้ำว่าวัดทุ่งจุริมใจดอกทง นาว วัดมหาธาตุยโสธร ก็คือเท้าไฟหนาผู้มาแต่งแปลงจัดตามประวัติตำนาน ขันอยู่ใบนอลานกิน ทางกรมศิลป์เพิ่นได้มาจัดตั้งวางแผนผังหลายปีผ่านปูชนียสถานของโบราณคาลามได้คุณคำคู่เมือง วัดมหาธาตุยโสธรมีประวัติสืบเนื่องมาหลายเส้นอวสาน เป็นเวลายาวนานได้ผ่านกายมาหลายรุ่น เมืองนักบุญคนโหมทอนยโสธรแต่ก่อนเก่า พุทธศาสนา องค์สัมมา สัมพพุทธเจ้าพระทูลเจ้าได้สองใจ ฟังก่อนสอง ลองเบิ่งเด้อน้องอายคนหลายฝ่ายยติสิน อย่าให้มีมลทินแก่ผู้ลามในบ้าน นี้ นักกวีผู้เขียนคนนาคือจนคนบ้านป่า จานดอกอ้อช่อมาลา จับปากกานอแต่งแต้มสำนวนแย้มยุคสมัย ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนกวี ได้วันเชิญเอิญใส่มาจากแก้วเมืองกาสิน ดินผ้าไหมแพ้ว่า สง่างามคนลือลำ บุพเพกรรมเคยสร้างเป็นหนทางได้เที่ยวทองประวัติวัดมหาธาตุยโสธร ฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง มาลำลอง บอกข่าวสารหวันเลิงเลิงโอ้ย ละนอ ละนาง โอ้ยโอ้ย แล้วปูชนียสถานใบลานเข้าอีสานเฮาหูทุกบอน วัดมหาธาตุอารามหลวงจังหวัดยโสธร มีตำนานอ่านเสีย คำพี่เขา เก่าสมัย ใสคือทองเอ้ย ละนอ ละนา แล้วมาบัดนี้เปิดตำนานใบลานความบ่ปลอมเขียนในเปื้อนดัง มีหลักฐานหลายอย่างมีของจริงสิ่งปลูกสร้างแต่ข้าวคังพุทธกาล วัดมหาธาตุยโสธร ไปเบิ่งเด้อทุกท่านขั้นเดินผ่านเมืองยโส ของวัตถุโบราณแต่เก่าการยังมีไว้ หลายสมัยหลายรุ่นหลายเดือนปีทวีผ่าน ก็ยังมีหลักฐาน กรมศิลป์อนุรักษ์ไว้บ่ทัน ได้ดอกเสื่อมสูญ พระธาตุพระนนท์ก็มีมาแต่พุ่นคนหลายหุ่นทุนถวาย สุนรวมใจไทยพูดไปพรคายความหอน วัดมหาธาตุยโสธรมีประวัติเติมเข้ามีสำเนาเป็นตัวอย่างมีพระแก้วบุษยรัตน์พระแก้วหยดน้ำข้างไผคนสร้างดอกส่งเสริม หอพระไตรปิฎกไผเป็นผู้แรกเริ่มเติมแต่งแปลงจัด มีประวัติตำนานอ่านจากตัวไทยน้อย ได้หลายพันหลายร้อยหลายปีเดือนได้เคลื่อนผ่าน จากรอยเส้นลาวาสารคนโบราณแต่เข้าจะก่อ เงาเผา พัน ก่อนเป็นยาโสธรไผผู้มาตั้งบ้านอยู่ก่อนตอนตำอีดปราดบัณฑิตแต่โบราณเพิ่นอ่านเขียนดอกเรียนรวม เคยน้องคูหลานเจียงเมียงสังกะลีไผ่ทุ่งยามเขียนมาเป็นก่อนลำเชิญชวนญาติพี่น้องทุกคน ห้องห่วมสถาน พระธาตุพระนนท์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านเป็นขวนมิ่งเมืองยโส นั่นอาโคแต่เวลาผ่านมาตั้งนานเนิ่น ขอเรียนเชิญไปไหว้ขอพรดับความมน ไหว้พระธาตุพระนนท์สาธุชนพี่น้องเอาเสียงร้องบอกข่าวสาร พุทธศาสนิกชนทุกท่านมีใจพองบริสุทธิ์เฮาเป็นชนชาวพุทธให้ลังไหล ไปโฮมทอน วัดมหาธาตุยโสธรอารามหลวงที่ลือลั่นของสำคัญมีกองกายท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนกวี พิมพ์หนังสือออกใจประวัติเดิมเริ่มต้นยันลงจนพวกหุ่นลางเฮย วัดมหาธาตุยโสธรไผผู้มาก่อตั้งท่านพิมพ์ใจขยายผล สาธุชนเจ้าพูดไปอ่านเอา สำเนา ตน เรื่องเกิดโดนแต่นานลำจนตำนานขาดเป็นทองประวัติวัดมหาธาตุยโสธร ไปอ่านเอาเด้อพี่น้องโอ้ยพิมพ์เหลี่ยม ออกแผ่ไป สายแน่นเฮา เอ้ยเด้อยายเด้อ
ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนเศร้าเสื้ออีสานไทยไม่ลุ่มแบง สาธุชนทุกหนแห่งขอเรียนเชิญหมู่เจ้าไปหุ้มเต่า ห่วมสถานเอ้ย ขึ้นสิบสามสิบสี่สิบห้าคำเดือนสี่ พี่น้องเฮาทุกหมู่บ้านให้ไปห่วมงานฉลอง ไปปิดทองทำบุญแด่พระสงฆ์เด้อองค์เจ้า โอ้ ดับความเหงาบรรเทาหอนไปขอพรองค์พระธาตุขอเชิญญาติพี่น้องทุกหนห้องเข้าร่วมบุญเอ้ย พระธาตุพระอานนท์สาธุชนทุกลุ่นคนหลายหุ่นได้ปรากฏ ปูชนียสถานสำคัญแต่โบราณที่งามงดคู่ยะสู มานานเนิน ขอเลียนเชิญไปไหว้เกาจิตใจให้ใสพอง เชิญท่ายกท่ายิกาปวงประชาอายน้องทุกหนห้องให้แห่เห็น งานประจำปีวัดมหาธาตุยโสธร พี่น้องเฮาทั่วแขนเห็นเฮมาสลอน เศร้าจังหวัดยโสธรโอ้ยบอกข่าวสารให้ว่านอื่น ขอเลียนเชิญเป็นเสียงลองลำทำนองเขียดทอง ทิน ลำสังวาสกาลสินสำนวนกาเต็นก่อนมาวอนท่านให้เที่ยวถึง วัดมหาธาตุยโสธรอาณาเขตแก้วเวิงเชิญไปเบิงยักกังขา มีประวัติเดิมมาโอ้ยตั้งแต่โบราณพุน เมืองนักบุญคนหุ้มทอนยโสธร น้ำชีพาน ไปนมัสการพระแก้วหยุดน้ำข้างแต่ข้าวขังพุทธกาล ขึ้นสิบสามสิบสี่สิบห้าคำเดือนสี่ ขอเลียนเชิญทุกท่านได้ไปห่วมงานบุญ เพื่อเป็นทุนชีวิตสิหุงใสไปพายเบือง หลายหัวเมืองมาโฮมทอนยโสธรคนแน่นอังอืออืออือ มีหมอลำมีหนังมหรสพครบถ้วนโอ้ยม่วนท่านไปเบิ่งเอา ไปฟังเทศฟังธรรมจากพระสงฆ์องค์พระเจ้าให้ใจพองบริสุทธิ์ เฮาเป็นคนชาวพุทธมาแต่โบราณพุน การทำบุญเป็นประเพณีเข้าของเฮามาแต่ก่อน ทานพระเดชพระคุณ พระราชรัตนกวีวัดมหาธาตุยโสธรเจริญพรญาติพี่น้องโอ้ ยทุกหนห้องเฮย แม่นห่วมบุญขอเชิญเด้อโอ้ยโอ้ย โอ้ยละนา